พี่โอ๊ตแม่งน้ำใจชิบหายเลยว่ะเฮียอยู่กันตั้ง5
เอาไหม
คนซื้อมาขวดเดียว
เขาเป็นห่วงน้ำมันเย็นเดี๋ยวไม่สบาย
อ๋อโอเคโอเค
น้ำมันเย็นเดี๋ยวไม่สบาย
อ๋อพี่โอ๊ตมาแล้วไม่พูดอ่ะ
กินน้ำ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 
ร่มหยอดแบงค์ไม่ได้โทษทีมีกูมีแต่ตาแค่นี้จริงทำดีที่สุดแล้วอุ่น เฮ้ยสตรอเบอรี่แกะเลยดิแอม
เออ
เราไปรออะไรล่ะ
สตรอเบอรี่
เฮ้ยสตรอเบอรี่เลยดิวะ
กำลังแกะให้
แพงสุดปะเนี่ย
แพงสุด
โอเค
องุ่นก็แพงสุด
โอเคหมดเลยเหรอเมื่อกี้10,000หมดเลยเหรอ
เธอรู้ไหมว่าทริคในการกินสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นให้อร่อยเราต้องซื้อนมข้นหลอดแดงๆของญี่ปุ่นอ่ะแล้วราด
อืม
หวานเหรอ
ลงสตรอเบอรี่แล้วกินเย็น
ที่เขามีรีวิวกินกับวิปครีมอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะหยอง
เอาเลยจะเอาเลยเอาเลย
ติดคอปะเนี่ยพี่อุ่น
ไปนะ
ติดคอปะเนี่ย
ติดคอทำไงดีอะ
เฮ้ยเอาน้ำไป
ดูสิ5 คนมีตั้งขวดนึง
เดินมาซื้อให้ใหม่ปะเนี่ย
มันจะพังตู้
กดดันไม่ไหว